สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้จะพา บ่าวไปมานั่นเอามิมครับผม
หางมีมหางไงครับ
เออหามิมครับ
ย่างเข้าไปเบิ้งเลยครับย่างเข้าไปเบิ้งเลย
เออ ว่ากันเห็นไว้นี่ครับ เบิ่งนะครับว่าทั้งไงวะ
เอาไปอีกเอาไปอีก
นี่นะครับทั้งมิมเห็นบ่พี่น้อง ซุ่มมันใกล้ๆเด้อนี่ แม่หลายครั้งครั้งไงอยู่ เพราะว่า
หัวน้ำหวานยังไงนะครับ
เออตัดเออผมตัดทั้งคนไว้แล้ว ตอนนี้จะให้บ้าไปดึงออกแล้วครับบัดนี้
มาลุ้นกันเด้อสิถือต่อจากแม่มื้อนี้
อ่า ลุ้นกันครับลุ้นกันไปไปเข้าไป บ้าไปเข้าไป
เอาเลยครับ
ตัดตัดแล้วแหละ
แรก
เดี๋ยวผมถอยออกมาก่อนพี่น้อง <laughs> ผมบ่ไว้ใจคือกัน <laughs> ขณะนี้บ้าไปกำลังเข้าไปเอาหางครับผม เกี่ยวพี่น้องเอ้ยแม่บินแล้วครับ ตอนนี้กำลังเป่าควันยาสูบครับวิธีเอาหมิ่ม เอาหมิ่มขึ้นอยู่ป่าไว้ครับ เบิกผลงานพี่น้องให้เบิ่งน้ำกันครับ มาใกล้ๆ เห็นบ่พี่น้อง ตอนนี้กำลังเป่าครับ ใกล้เลยพี่น้องเลย ระวังเด้อระวังเด้อเป่าให้มันเมาก่อน
คนละเมาครับเดี๋ยวนี้
เมาไปว่าเมาก่อนมิมแล้วครับ โอ้หัวน้ำหวานใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย มันมันมันสิเบาแล้วตอนนี้ ถึงเป็นตัวแล้วครับ หัวน้ำหวานก็
ไปบานนี่
ฮะ
เอาเด้บานนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวถือมีก่อน ค่อยๆดึงออกมาเลยดึงดึงยอดออกมา
เอามีดมาก่อนมีดมา
ตัดตัดตั้งคนก็ได้มันจะไงเออ เออ มามามา
ไปเด้อครับมา
เดี๋ยวพอเรียนไม่ต้องเรียนไม่ต้องเรียน เดี๋ยวพอเรียนไม่ต้องเรียน
ได้แล้วครับพี่น้อง
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ผลงานหัวน้ำหวานเอามาชมดูมาชมผลงานดู อู้บินออกมาพี่แล้ว เดี๋ยวมาชมผลงานมาชมผลงานกัน
โอ้หัวน้ำหวานพี่น้องเอ้ยหัวบักไงหนึ่งบาทนี่
บ้าไปก็ได้มาแล้วครับผม
โอ้
เบิ่งเบิ่งดูเบิ่งดู
สุดยอดเลย
เบิ่งชมดูเบิ่ง
นี่ครับหัวน้ำหวาน
โอ้หัวน้ำหวานครับพี่น้องเอ้ย
สะท้อนแสงหน่อย
อะไรครับ พูดละหัวน้ำหวาน เบิ่งเบิ่งเบิ่งทั้งพี่ครับ
โอ้ กำลังเป็น
หังกับหัวน้ำหวานมึงเอาหัวน้ำหวานเพิ่นมึง
พี่น้องเอ้
อู้เหี้ย
ย
สำหรับคลิปนี้ก็พอไปครับนี้ครับผม ไปหรือว่าพานครับ
ผู้ใดมาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับ
เออ ไป